อะไรคือข้อแตกต่างนะครับระหว่างคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงเรียกบ่าวว่าอิบาดุนบางครั้งและในบางครั้งเรียกอาบีดุนนะครับมีข้อแตกต่างอย่างไรกับอิบาดกับคำว่าอาบีดในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ตรงนี้นะครับบรรดานักวิชาการทางด้านภาษานะครับก็ให้คำตอบเอาไว้ว่าคำว่าอิบาดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเรียกกับบ่าวใช้กับบ่าวที่มีความยำเกรงมีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเช่นอัลลอฮฺเรียกคำว่าอิบาดว่าอิบาดุรเราะห์มานนะครับใช้อิดอฟะใช้พาดพิงว่าบ่าวบรรดาบ่าวที่บรรดาบ่าวของพระองค์ที่เป็นผู้ที่ทรงเมตตานะครับอันนี้ใช้คำว่าอิบาดก็คือคำว่าอิบาดนั้นจะใช้กับบ่าวที่มีความยำเกรงมีความอีหม่านมีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนคำว่าอาบีดเนี่ยนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะใช้กับบ่าวที่ ทรยศบ่าวที่เป็นกุฟาร์นะครับต่อพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาไม่อีหม่านไม่ศรัทธาในคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเช่นอัลลอฮฺพูดเอาไว้ในอายะห์หนึ่งที่บอกว่ามันอามิละซอลิฮันฟาลินัฟซีใครก็ตามที่ทำความดีเขาก็จะได้ที่ตัวของเขาว่ามันอาซาอาฟาอะไลฮาและใครก็ตามที่ทำความชั่วเขาก็จะได้รับในสิ่งที่เขาทำเอาไว้วามารอบบุกะบีซอลลามิลลิลอาบีดพระผู้อภิบาลของเจ้านั้นไม่ได้อาธรรมไม่ได้โหดร้ายต่อบ่าวที่เป็นผู้ที่ทรยศอาบีดนะอัลลอฮ์ไม่โหดร้ายเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์เรียกบ่าวที่ไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ว่าอาบีดนะและเมื่อบ่าวที่ถูกลงโทษนั้นเนี่ยจะไปบอกว่าอัลลอฮ์โหดร้ายอัลลอฮ์อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับฉะนั้นอัลลอฮ์เลยใช้ผู้ที่ถูกลงโทษบ่าวบรรดาบ่าวที่ถูกลงโทษว่าอาบีดนี่คือข้อแตกต่างระหว่างคำว่า อิบาดุนกับอาบีดุนครับวัลลอฮุตะอาลาอะลัม